ในปอดที่สูบบุหรี่อยู่แล้วเนี่ยนะ จัดการกับไวรัสเนี่ยได้น้อยกว่าปอดที่ไม่ได้สูบบุหรี่โอกาสที่อาการหนักกว่าก็เยอะกว่าแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยมากกว่าคนไม่สูบบุหรี่สองเท่า เลิกสูบลดเสี่ยง คุณทำได้ครับ ความเหมือนของบุหรี่กับโควิด สิบเก้า ต่อปอดก็คือต่างทำให้เกิดปอดอักเสบเหมือนกันนะครับมันทำให้ ทางเดินหายใจนี่มันอักเสบไวรัสนะฮะมันก็ทำให้เกิดการอักเสบร่างกายก็ต่อสู้ทั้งเม็ดเลือดขาวมามีทั้งน้ำเหลืองภูมิทั้งหลายมาต่อสู้กับมันมันก็เกิดอักเสบขึ้นในหลอดลมเนี่ยเป็นเป็นเหมือนเวทีต่อสู้ระหว่างไวรัสโควิดกับร่างกายการต่อสู้ที่รุนแรงในคนที่รุนแรงเนี่ยนะแล้วร่างกายภูมิต้านทานสู้ไม่ได้เนี่ยเชื้อก็กระจายมากขึ้นมากขึ้นเนื้อปอดมีถูกอักเสบเยอะเนี่ยก็จะทำให้รับออกซิเจนได้น้อยลงก็จะเกิดอาการเหนื่อยหอบเหนื่อยหอบนี่ก็เพื่อเพื่อเอาออกซิเจนให้มันเข้ามากขึ้นในปอดที่สูบบุหรี่อยู่แล้วเนี่ยนะจัดการกับไวรัสเนี่ยได้น้อยกว่าปอดที่ไม่ได้สูบบุหรี่เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงปอดมันก็เยอะกว่าโอกาสที่อาการหนักกว่าก็เยอะกว่าแล้วก็เสียชีวิตเนี่ย มากกว่า คนไม่สูบบุหรี่สองเท่า การได้รับควันบุหรี่มือสองเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เกิดการปฏิกิริยาของปอดเหมือนกันแล้วก็คนที่ได้รับควันบุหรี่มือสองไปนานๆเนี่ยเกิดถุงลมปอดโป่งพองได้เป็นหืดได้เกิดเป็นมะเร็งปอดได้มันคำถามที่ว่าคนได้รับควันบุหรี่มือสองเสี่ยงต่อโควิดอย่างไรมันขึ้นกับว่าคนคนนั้นได้รับควันบุหรี่มือสองมานานเท่าไหร่ จนนานพอที่ ปอดเขามีปัญหาจากการได้รับควันบุหรี่มือสองอยู่แล้วซึ่งตรงนี้ต้องใช้เวลาอาจจะสิบปียี่สิบปีถ้าอย่างนั้น แล้วเขารับเชื้อโควิดเขาก็จะได้รับอันตรายเหมือนกับคนที่สูบบุหรี่ บุหรี่นี่เป็นยาเสพติด ที่มีอำนาจเสพติดสูงมากๆนะครับเขาวิจัยแล้วมันเลิกยากเท่ากับการติดเฮโรอีนแล้วก็คนไทยเนี่ยนะครับที่สูบบุหรี่เนี่ยเจ็ดคนเนี่ยเลิกไม่ได้ไปตลอดชีวิตตรงนี้ก็อยากสื่อไปถึงเยาวชนนะฮะวัยรุ่นเนี่ยที่ลองสูบบุหรี่แล้วมีความคิดว่าตัวเองจะไม่ติดหรอกหรือว่าติดแล้วจะเลิกได้เชื่อปู่หมอเถอะลองลองไปเนี่ยมันติดนะฮะพอติดแล้วเนี่ยอยากเลิกละ เลิกไม่ได้นะเพราะอย่าเข้าไปลองนะครับอย่าเข้าไปลองถ้าพ้นอายุยี่สิบนะฮะขึ้นไปแล้วถ้าไม่ติดบุหรี่นะเกือบทั้งหมดจะไม่ติดอีกแล้วน้องๆจะเสียใจว่าทำไมฉันเลิกไม่ได้สำหรับคนที่สูบบุหรี่อยู่แล้วดีที่สุดสำหรับสุขภาพของคุณก็คือเลิกสูบบุหรี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเลิกเนี่ยเขาเลิกด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นอยู่ที่การตั้งใจที่จะเลิกนะครับแล้วก็ลงมือเลิกนะครับ แล้วถ้าทำไม่สำเร็จแล้วค่อยไปขอบริการ ให้ความช่วยเหลือจากสถานพยาบาลโรงพยาบาลทั้งหลายหรือไม่นะหรือรวมทั้งหมายเลขโทรศัพท์หนึ่งหกศูนย์ศูนย์นะที่จะทำให้คุณเลิกสูบให้ได้เลิกสูบลดเสี่ยง คุณทำได้ครับ